สวัสดีครับทุกคน โอ้ ว้าว นี่เพื่อนๆ เราเต็มไปหมดเลยทุกคน เฮ้ย crocodile โอ้ yes my god นี่ ลงไปเลย ว้าว crocodile yeah โอ้โห จระเข้ตัวใหญ่น่ากลัวมากเลยทุกคน ดูนี่สิ โอ้ ขาของเขา โอ้ แม่สาวน้อย ว้าว แม่สาวน้อย เฮ้ย นี่ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ นี่คือเจ้า dinosaur ไดโนเสารัสคอยาว โอ้ เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับ ว้าว เอาโตโต้โตโต้โตโต้นี่ เฮ้ย อ้าว ต่อด้วยเจ้าคิงคองตัวใหญ่ หุย หุย คิงคอง เอ้า คิงคองเป็นอะไร
หมดครับผม
คิงคอง โอ้โห นี่ buffalo buffalo เอาไปเลย buffalo ชนตูดไดโนเสาร์เลย เฮ้ย ไป นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปแล้ว buffalo จะตีลังกาลงข้างทางหรือเปล่า ดูสิ เฮ้ย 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 buffalo ไปนู่นแล้ว เอ้ย กลิ้งไปแล้วทุกคน เอ้า เจ้าม้าลายก็มา Zebra ม้าลาย Zebra โอ้ย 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 ทำอะไรกับเจ้าไดโนเสาร์เนี่ย ให้ตายสิ โอ้ แม่สาวน้อย
จะไปหา
โอ้ ว้าว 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 นี่คือเจ้าแมมมอธ เอ้ย คิงคองตีลังกาเหมือนกัน เจ้าแมมมอธไปเลย Elephant elephant ช้าง นี่คือช้างไทย เอาเจาะตูดกันไป เอา โอ้ มังกรเขียว เจ้ามังกรสีเขียว นี่เลย เฮ้ย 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 เอาไปนู่นแล้ว โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ